อย่าเอาคำพูดของเขามาไว้ในจิตในใจของเรา คำพูดของเราสำคัญเสมอ สำคัญที่คำพูดของเราว่าวันนี้เราพูดให้ตัวเองดีหรือเราพูดให้ตัวเองแย่ นะครับถ้าเราบอกว่าโอ้โห ไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรของฉันเนาะเจอแต่เรื่องทุกข์ๆไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรของฉันนะถึงเจอแต่เรื่องแบบนี้ นะครับถ้าเราพูดแบบนี้กับตัวเอง เวรกรรมนั้นไม่ไปไหนจากชีวิตเราครับเวรกรรมมันจะมาทุกๆรูปแบบเลยอะไรที่เราไม่ต้องการมันก็จะมาในชีวิตเรา นะครับถ้าเราบอกว่าโอ้โหเวรกรรมฉันแท้ๆวันนี้ฉันมาเจออย่างนั้นมาเจออย่างนี้ นะครับ เป็นอะไรเราก็โทษเวรโทษกรรมเนี่ยเวรกรรมมันจะไม่ไปจากชีวิตเราเลย อาจารย์ชัชจะบอกอย่างเดียวเลยครับจงไปสุขไปสุขเถิดจงไปสุขไปสุขเถิดจงไปสุขไปสุขเถิดแผ่เมตตาเลย นะครับแผ่เมตตาเลยหลายคนอาจจะ แบบปฏิบัติอยู่แล้วนะครับแต่บางคนที่ไม่เคยรู้จักอาจารย์ชัชมาก่อนบางคนที่เพิ่งเข้าใจที่เพิ่งเคยศึกษาก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยการแผ่เมตตาจงไปสุขไปสุขเถิดเนี่ยมันต้องแผ่เมตตาให้คนตายหรือเปล่าแผ่เมตตาให้วิญญาณหรือเปล่า และคนเป็นล่ะแผ่เมตตาแล้วจะได้บุญเลยหรือเปล่า อาจารย์ชัชบอกเลยนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดแผ่เมตตายังไงให้ตัวเองรู้สึกดี ก็แผ่เมตตาให้ตัวเองนั่นแหละครับนะแผ่เมตตาให้ตัวเองนั่นแหละสำคัญที่สุด เราไม่ต้องคำนึงว่าเอ้ยฉันต้องแผ่เมตตาให้คนที่ล่วงลับไปแล้วอย่างเดียวหรือคนที่เป็นญาติผู้ใหญ่เป็น คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่ล่วงลับไปแล้วทำบุญกรวดน้ำไปให้ท่านฉันจะได้มีความสุขฉันจะได้มีความสบายใจฉันจะได้รู้สึกฉันมีบุญ ถ้าเรากังวลว่าเราจะต้องไปทำแบบนั้นวันนี้เราทำกับตัวเองครับ วันนี้เราทำกับตัวเองเลยนะครับ เราไม่ต้องรอให้ว่า มีโอกาสฉันจะไปทำบุญกรวดน้ำทำบุญสังฆทานให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วให้กับญาติพี่น้องให้กับเจ้ากรรมนายเวร ไม่ต้องรอให้ไปกวดเจ้ากรรมนายเวรครับวันนี้กวด ถ้าคิดจะแผ่เมตตาแผ่ให้ตัวเองเลย นะครับอาจารย์ชัชเองก็ทำแบบนี้ทุกๆวัน ถามว่าปัญหาชีวิตของแต่ละคนมีเข้ามาในทุกๆวันไหมมีครับอาจารย์ชัชเองก็มีปัญหาเข้ามาในทุกๆวันเหมือนกันแต่อาจารย์ชัชไม่เอาปัญหามาเป็นตัวตั้งในการใช้ชีวิต อาจารย์ชัชเอาปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้น นะครับเป็นความสำเร็จในชีวิตอาจารย์ชัชมีความสุขในการแก้ปัญหามีความสบายใจในการแก้ปัญหา นะครับและทุกๆครั้งที่แก้ปัญหาเสร็จนะครับทุกๆครั้งที่แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วอาจารย์ชัชจะรู้สึก สิ่งนั้นคือความสำเร็จในชีวิตเรา ปัญหาที่เข้ามาไม่ใช่ทุกข์นะครับปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ใช่อุปสรรคไม่ใช่ความทุกข์ หรือไม่ใช่ตัวปัญหาแต่อุปสรรคทั้งหมดที่เข้ามาในชีวิตของเรามันคือความสำเร็จ มันคือความสำเร็จในชีวิตของเราครับเมื่อเราแก้ปัญหาเสร็จแล้วอ่ะเราได้อะไรครับแก้ปัญหาเสร็จเราก็ได้ความสุขความสำเร็จ นะครับ เมื่อคนเราเนี่ยแก้ปัญหาเสร็จแล้วเราได้ความสำเร็จ แต่เราไม่ค่อยชื่นชมความสำเร็จ เรามักจะใช้ปัญหา ในการมากดขี่ความรู้สึกตัวเองแล้วทำให้รู้สึกว่าโอ้ไม่รู้เป็นอะไรเวรกรรมอะไรของฉันเนาะอะไรประมาณนี้ แต่อาจารย์ชัดจะใช้ความรู้สึกว่าหุยดีใจจังเลยวันนี้ โอ้โหวันนี้มีเรื่องเข้ามานะมีเรื่องเข้ามาที่เราแก้ไขพอดีเราลืมทำอันนั้นทำอันนี้โอ้แต่เราโชคดีนะเราจำได้เรานึกขึ้นได้เรื่องนี้โอ้โหเราแก้ไขผ่านไปโชคดีมากๆเลยวันนี้ได้ทำเรียบร้อยแล้วโชคดีเราได้แก้ปัญหาเรื่องนี้ โอ้ยโชคดีวันนี้ได้ทำเรื่องนั้นโอ้ยโชคดีเราได้แก้ปัญหาเรื่องนี้อาจารย์ชัดคิดแบบนี้กับตัวเอง คิดแบบนี้กับตัวเองค่อยๆเปลี่ยนครับ เราอาจจะเปลี่ยนไม่ได้ในทันทีเราอาจจะเปลี่ยนไม่ได้ในวันเดียว อาจารย์ชัดก็ไม่ได้เปลี่ยนภายในวันเดียว อาจารย์ชัดค่อยๆเปลี่ยนในชีวิตของอาจารย์ชัดว่า ถ้าเรารู้ว่าเราต้องแก้ปัญหาแล้วเราต้องทุกข์เราจะไปแก้ทำไมถูกไหม เราแก้ปัญหาแล้วเราต้องทุกข์แล้วเราจะไปแก้ทำไมแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราแก้ปัญหา แล้วมันผ่านไปได้เราจงมีความสุขกับการผ่านไปได้นั่นแหละครับ